เล่าให้เขาฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกระเทยดูทั้งประเทศ
ฮัลโหล ไม่ก็คือเดินไปปากซอย11แล้วพอทีเนี้ยมันดักรอเลยมันเลยถามว่าจะตีใช่ไหมจะตีก็มานี่ก็จะใส่กับมันเหมือนกันแล้วพอนี้มันบอกให้เปิดก่อนก็ไม่เปิดก็เลยยืนเถียงกันสักแป๊บแล้วพอนี้ตำรวจมา พอตำรวจมาปุ๊บก็เลยไปสอนอมันก็ไปฟ้องตำรวจว่านี่เป็นคนหาเรื่องมัน แล้วพอทีเนี้ยก็กลับมานี่ก็ไปกินข้าวซอย5ก็เลยไปเจอกับมันพวกมันประมาณ10กว่าคนนี่อยู่กับเพื่อน2คน แล้วนี่มันจะตีหนูให้ได้เลยตามคลิปเลยแม่แต่มีอีนึงอะเก่งมากอีเตี้ย อีชุดดำแม่ต้องเจออี ชุดดำ fierce มากอีกระเทยฟิลิปปินส์ มียายนึงอะลุมยายคนนั้นที่คิ้วแตกมาไหม
มาอีเกมมันอ่ะมันอยู่ห้องหรือเปล่า
นางโดนกระเทยฟิลิปปินส์ลุมตรงเนี้ยจากคลิปมุมสูงน่ะลุมกันนาง 4-3-4 คน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
สถานการณ์ตึงเครียดมากตอนนี้นะคะคน น่าจะมากกว่า 2,000 คนนะคะตอนนี้ที่อยู่ที่สุขุมวิทซอย 4 วันนี้กลายเป็นซอยที่มีความคลาคล่ำแล้วก็คลึกคลืนมากๆเลยนะคะด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ส่งกำลังใจให้กับสาวๆ LGBTQ แล้วก็พี่น้องชาวไทยด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะในมุมมองของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ต้องมองว่าแต่ละคนจะเป็นเพศใดไม่ว่าจะเป็นเกย์เป็นชายแท้เป็นหญิงแท้นะคะหรือว่าจะเป็นทอมดี้อะไรก็แล้วแต่ นะคะ ถ้าหลายๆคนดูคลิปเหตุการณ์เมื่อคืนก็น่าจะรู้ว่ามันไม่สมควรจะเกิดขึ้นนะคะกับเรื่องแบบนี้เลย น้องโดนลุมประมาณ20กว่าคนนะคะมันไม่สมควร ฟิลิปปินส์ก็คนเราเข้าใจค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดต้องมีการอธิบายนะคะ แต่ถ้าไม่มีการอธิบายใดๆความตึงเครียดน่าจะอยู่ยาวไปจนถึงเกือบรุ่งสางนะคะ เรื่องของระดับชาติแล้วอะเพราะฝั่งฟิลิปปินส์ก็โจมตีเราและทาง เขาก็ว่าเราผิดเราเขาก็ว่าเราก็ว่าเขาผิดอะไรเงี้ยเพราะนั้นต้องออกมาคุยกันระหว่างคู่กรณีกับคนเสียหายอะไรเงี้ยค่ะ ตกลงกันได้หรือว่ายังไงเราจะไปคุยกันที่สน.ลุมพินีอีกทีหนึ่งตอนนี้
ลงมาจ้าอีดอกลงมา อีควายลงมาอีดอก อีดอกเมาแมวเหรออีดอก อีมาลายอีดอกลงมา ตลกตลกอีดอก
นี่รถ police station
อีดอก
อีนี่ใช่ไหมใช่อีนี่ไหม ไม่รู้อ่ะแม่ดูหน้าดิ ซูมได้ไหมซูมแล้วแคปซูมแล้วแคป นี่เหรอปะนี่ใช่ปะ ซูมได้ไหม อ๋อนี่ลูกค้า นี่ ซูมแล้วแคปนะ
ออกมาสิ
เอาหัวลงด้วย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ